สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งศูนย์ เราสิมาตบ ตบเพื่อน <laughs> ตบหมูในเซิร์ฟนี่ มาใหม่ล่าสุดเลยนี่ คอเกโลกับ โอ้โห กาโลเอา กาโลสีดาว กาโลสีดาวสุดตึง พลังสี่ล้านเก้ากับห้าล้าน อันดับลานประลองที่หนึ่งสามเก้า ไป รับบางอย่างเนี่ยกับตีนี่แหละ โอ้ย เร็ว เร็วกว่าอีก โซนิกฝังสีเงา โชว์เข้าไป โอ้โห ไล่โจมตีแล้วปะเนี่ย เริ่มบึมปั๊มแล้วปะเนี่ย เริ่มบึมปั๊มไปแล้ว ไล่โจมตีไปแล้วปะเนี่ย ตุ้ม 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 โอ้ย ใครอยู่ แล้วเขาก็มีไล่โจมตีอย่างนี้ โชว์เข้าไป ใส่ทะเลลึกแถวหนาเลยวะ ทะเลลึกเขาก็อยู่ข้างหน้า แถวขนาด หงลูกไฟตูม คิวปิดพังทลายตูมเข้าไป มากาโล ตบบ้องหูไปสองล้าน <laughs> โอ้ย แหงโพดหัวนะ เอา นะทะเลลึกมัด จริงจังยังยืด <laughs> โอ้ยกูแค่ซื้อกระลวง โชว์เข้าไป จัดก่อนไปตุ้ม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  <laughs> คิวปิดพังทลายตุ้มมาไป ตุ้มตุ้มโอ้ยระเบิดไป แต่ว่าเขาจะเอ้ยแต่ว่าขั้นเขาเจ้ามีข้อน่ะก็สิดีอยู่เด้ มีข้อไอ้อัศวินจักรกลนะ กาโลสีดาวมังแห้งเลยวะ เลเวลแปดสิบเก้า ปั่นพลังในสุดเลยวะ กาโลสีดาวโซนิกสีดาว สีดาวม่วงพร้อมนะปัญหานะ โอเคซื้ออีกถ้ามีข้ออัศวินจักรกลสีแจมอยู่ เบิ่งเดี๋ยวขอเบิ่งพลังก่อนนะ พลังอันดับที่เก้าสิบเก้า ตัวละครสุดแกร่งแปดสิบสี่ เฮ้ยทะเลลึก อย่างนี้ตัวละครสุดแกร่งอันดับแปดสิบสอง จะเป็นทะเลลึกคอยหิระ เราอยู่กิวอันดับที่สองกิวฮันเตอร์ เฮ้ยอันดับที่เก้าสิบเก้า แต่ลานประลองข่อยอยู่อันดับหกสิบบ่วะลานประลองข่อยเพราะว่า ข่อยมีนั่น โอ้จักรพรรดิอีกอุ้ย บ่ไหวดอกนี่ มีกูแค่ซื้อพร้อม ระเบิดตูมตามตูมตามหมดแล้วเนี่ยกูแค่ซื้อเนี่ย โอ้ยกับจักรพรรดิอีก โอ้พลังเจ็ดแสนเจ็ดล้าน มันก็ปั่นสุดแท้วะ ตบเบิ่งก่อนนะ <laughs> ชิวเว้ย สู้ได้ปะวะ เอาเปิดก่อนโซนิกฟังสีเงา เอาราคาทะเลลึกมา <laughs> ที ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้เอาเอาไป เอาไปไล่อันตีไป โซ่เข้าไป มา กาโลอ๋ออันนี้กาโลไล่อันตี ซอมบี้แมนยิงโอ้จัดหน้าไปห้าแสน โอ้ไปใส่ให้อันนั้นดีกว่าไปใส่ให้ไอ้ปีศาจดีกว่าตั้งสี่ตัวนะ ตูมเข้าไป โอ้โห ตูม <laughs> กาโลกเอาจริงจังตบตูมสามล้านเก้าโอ้โห เอากัดก่อนสปันแขนตูม กาโลดตบสามล้านเก้า <laughs> เกินไปหัวนะ เฮ้ยสุดยอดสุดยอด มัน แห้งอะไรนะมัน มันแห้งก็อันนั้นอะตอมิกข่อยมันตัวนี้ ยังนี่ดาวทั้งหมดอ๋อ โอเคครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งศูนย์ ที่คอยเรียนกับ หาสามศูนย์เรียนสองเซิร์ฟแล้ว ที่เหลือกะบ่ได้เรียนแล้วหาหนึ่งหากะคือสิปล่อยทิมแล้วไอ้แทงท็อปมาสเตอร์นะ แล้วก็หาศูนย์หาแล้วก็สี่หกหนึ่ง ก็บ่ได้เล่นสองมือสามมือละ โอเคครับไปแล้วครับ